การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ขอเสียงให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปีหน้านะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่กับเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ 42 นะครับฝากการประชาสัมพันธ์กันด้วยกับการถ่ายรูปในวันนี้บรรยากาศความสุขที่เกิดขึ้นนะครับอย่าลืมติดแฮชแท็กเทศกาลเที่ยวเมืองไทย 2566 ครับ
ใช่แล้วนะคะเอาละค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะถือว่าเป็นค่ำคืนที่เรียกว่าปิดท้ายกันด้วยความสนุกสนานนะคะแล้วก็บันเทิงเป็นอย่างยิ่งเลยแต่อย่าลืมนะคะเมืองไทยของเราค่ะเที่ยวได้ทุกวัน 365 วันนะคะตั้งแต่ภาคเหนือไปจนถึงภาคใต้เที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆช่วยให้เศรษฐกิจไทยของเราเติบโตค่ะ
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอครับเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่กำลังเดินทางกลับนะครับประตู 6 เราจะปิดนะครับให้เดินทางออกประตู 5 ประตู 7 และประตู 8 นะครับประตู 6 เราจะขอปิดนะครับให้เดินทางกลับประตู 5 ประตู 7 และประตู 8 ขอบคุณครับ